สมัยที่เราเรียนกันที่โรงเรียนทุกคนคงจะคุ้นเคยกันแค่ว่าอาหารมีทั้งหมด ห้า หมู่ ซึ่งก็คือ โปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมัน วิตามิน และเกลือแร่ โปรตีนมาจากเนื้อนมไข่ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ คาร์โบไฮเดรตมาจากข้าว แป้ง น้ำตาล ไขมันมาจากไขมันพืชและสัตว์ให้ความอบอุ่นต่อร่างกาย ท่องกันอย่างนี้ล่ะค่ะ บ้านเรานี่แปะกันไว้ข้างฝาเลยทีเดียวและนั่นก็คือสิ่งที่เรารู้จนกระทั่งอายุใกล้ๆเลขสามแล้วถึงได้มีการมาศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมว่า เฮ้ย มันไม่ได้สำคัญแค่ความรู้เท่าหางอึ่งที่เราเรียนกันตอนประถมอะทุกหมู่มันสำคัญแบบขาดไม่ได้เลยจริงๆ และยิ่งไปกว่านั้น มันไม่ได้มีห้าหมู่ค่ะ มันมีหมู่ที่หกด้วย ถ้าอยากรู้ว่ามันสำคัญยังไง และมันคืออะไร เราไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ อันดับแรกเราขอเกริ่นเบื้องต้นเกี่ยวกับสารอาหารที่เรารู้จักกันเดิมทั้ง ห้า หมู่ก่อนเพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องและอัปเดตกันนะคะ เราสามารถแบ่งสารอาหารได้เป็นหลักๆ สอง ประเภทได้แก่ macronutrient หรือสารอาหารหลักที่ให้พลังงาน ซึ่งก็คือโปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมัน และ micronutrient หรือว่าสารอาหารที่ไม่ให้พลังงาน ซึ่งก็คือวิตามินและเกลือแร่ค่ะ ไปเริ่มกันที่ macronutrient ก่อนเลย และเราจะไปเริ่มกันที่โปรตีนอย่างที่เราท่องกันมาตั้งแต่เด็กๆนะคะว่าโปรตีนมีหน้าที่ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ แต่ก็เพราะการท่องจำกันแค่นั้นแหละค่ะ ก็เลยทำให้เราพลาดความสำคัญของโปรตีนไป แล้วก็กลายเป็นคิดว่าต้องพวกเล่นกล้ามเท่านั้นที่จะกินโปรตีน กินโปรตีนแล้วจะกล้ามใหญ่ ซึ่งมันไม่จริงนะคะ กินโปรตีนอย่างเดียวแล้วไม่ทำอะไรเลยไม่ได้ทำให้กล้ามใหญ่ขึ้นค่ะคำว่าโปรตีนมีรากศัพท์มาจากภาษากรีก ซึ่งแปลว่าอันดับหนึ่งก็เพราะว่าโปรตีนสำคัญเป็นลำดับที่หนึ่งรองแค่จากน้ำไง ถ้าใครไม่รู้นะคะ ร่างกายเราล้วนประกอบไปด้วยโปรตีนทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นผม ผิวเล็บเนื้อเยื่อเซลล์ต่างๆ ลองสังเกตดูนะคะว่าช่วงไหนที่เพื่อนๆได้รับโปรตีนเพียงพอต่อความต้องการเนี่ยก็จะทำให้ทั้งผิวแล้วก็สุขภาพดีขึ้นด้วย เพราะว่าเวลาเรากินวิตามินต่างๆเข้าไปเนี่ยโปรตีนเนี่ยแหละคือรถขนส่งวิตามินไปยังจุดต่างๆของร่างกาย แล้วเราต้องการเท่าไหร่ล่ะ ปริมาณโปรตีนที่คนเราต้องการในแต่ละช่วงวัยก็จะไม่เท่ากันสำหรับเราที่เป็นวัยผู้ใหญ่ก็จะแนะนำให้อยู่ที่ หนึ่ง กรัมต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัม อย่างเช่น ถ้าเราหนัก ห้าสิบ กิโลกรัม ปริมาณโปรตีนที่เหมาะสมที่เราควรจะได้รับก็คือ ห้าสิบ กรัมเป็นขั้นต่ำค่ะ ส่วนสำหรับผู้สูงอายุก็จะแนะนำให้กินโปรตีน หนึ่ง กรัมถึง หนึ่งจุดสอง กรัมต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัม อย่างเช่น ถ้าน้ำหนัก ห้าสิบ กิโลกรัม ก็ให้กินโปรตีนปริมาณ ห้าสิบ กรัมถึง หกสิบ กรัมนั่นเองค่ะ เพราะว่าผู้สูงอายุจะสูญเสียมวลกล้ามเนื้อมากขึ้นตามอายุ การกินโปรตีนที่มากกว่าในวัยผู้ใหญ่ธรรมดาก็เพื่อที่จะไปชดเชยความสามารถในการสร้างมวลกล้ามเนื้อนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่คาร์โบไฮเดรตนะคะ ตามที่ท่องกันมาทุกคนก็คงจำกันได้ดีว่าคาร์โบไฮเดรตนั้นก็คือข้าวแป้งน้ำตาล ซึ่งจริงๆรู้หรือเปล่าค่ะว่าสิ่งเหล่านี้คือพลังงานหลักที่ร่างกายขาดไม่ได้เลย ย้ำว่าขาดไม่ได้ต้องใช้เสมอ โดยเฉพาะสมองรู้หรือเปล่าว่าสมองใช้คาร์โบไฮเดรตเป็นหลักอะค่ะ ถ้าขาดคาร์โบไฮเดรตเป็นเวลานานเนี่ยก็จะทำให้เกิดภาวะกรดคีโตน หายใจมีกลิ่น อ่อนเพลียคลื่นไส้มึนศีรษะนอนไม่หลับท้องผูกแล้วถ้าทำต่อไปเป็นระยะเวลานานๆเข้าเนี่ยก็จะเสี่ยงต่อโรคหัวใจ กระดูกพรุน แล้วก็ได้รับสารต้านอนุมูลอิสระต่ำอีกด้วย ต่อมาที่ตัวสุดท้ายของ macronutrient ซึ่งก็คือไขมัน ใครบอกว่าไขมันเป็นผู้ร้ายนะคะ ไม่จริงเลย ถ้าเรารู้วิธีกิน เพราะว่าเราต้องการไขมันเพื่อที่จะช่วยให้ระบบต่างๆของร่างกายทำงานเป็นปกติ สังเกตดูนะคะ ถ้าใครที่ระดับไขมันไม่ปกติมากไปน้อยไป ประจำเดือนก็จะมาไม่ปกติด้วยนอกจากนี้ก็ยังมีวิตามินที่ละลายในไขมัน ซึ่งถ้าเราไม่มีไขมันเลยอะเราก็จะไม่สามารถละลายวิตามินเหล่านี้ได้ ไปต่อกันที่ micronutrients หรือว่าสารอาหารที่ไม่ได้ให้พลังงานนะคะ ได้แก่วิตามินและเกลือแร่ ถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพนะคะ วิตามินและเกลือแร่ก็คงเป็นปูนที่คอยเชื่อมก้อนอิฐต่างๆไว้ด้วยกัน และเพราะเขาช่วยเสริมระบบต่างๆของร่างกายเนี่ยแหละ เราก็เลยสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะโดยวิตามินสามารถแบ่งเป็นประเภทที่ละลายในน้ำ ได้แก่วิตามิน ซี และ บี เป็นต้น แล้วก็วิตามินที่ละลายในไขมัน เช่นวิตามิน A D E และ K เป็นต้นค่ะ รู้สารอาหารหลักๆกันไปทั้ง ห้า หมู่ตามที่เรียนกันมาแล้ว เราก็อยากจะแนะนำทุกคนให้รู้จักสักทีนะคะ กับสารอาหารหมู่ที่ หก ที่มีชื่อว่า phytonutrients Phyto แปลว่าพืช Nutrients แปลว่าสารอาหาร รวมกันจะหมายความว่าสารอาหารจากพืช ซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นสารอาหารที่ร่างกายสร้างขึ้นเองไม่ได้ค่ะ สารเหล่านี้เป็นสารอินทรีย์ตัวเล็กๆที่พืชสร้างขึ้น แต่ว่าจะมากหรือน้อยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับชนิดของพืชค่ะ ซึ่งความแตกต่างระหว่างไฟโตนิวเทรียนต์กับวิตามินและเกลือแร่ก็คือ ไฟโตนิวเทรียนต์จะมาให้ประโยชน์กับร่างกายโดยเฉพาะในเรื่องการต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ยังสามารถป้องกันโรคเรื้อรังอย่างมะเร็งบางชนิดได้อีกด้วย อันนี้ไม่ได้โม้เนี่ยนะ ไม่ได้แค่อ่านมาแล้วก็แบบสรุปสรุปมาให้ทุกคนฟังนะคะ แต่ว่าคุณหมอเองก็บอกด้วยค่ะ พืชแต่ละชนิดก็จะให้สารไฟโตนิวเทรียนท์ที่ไม่เหมือนกัน สังเกตได้จากพืชผักต่างๆนั้นมันไม่ได้มีเพียงแค่สีเขียวสีเดียวถูกไหม แล้วก็ไม่ได้มีเพียงกลิ่นเดียวด้วย จริงๆแล้วพืชอะสามารถแบ่งออกเป็นทั้งหมด ห้า สี ก็คือเขียวขาว เหลืองส้ม แดงม่วง เหลืองกับส้มไว้ด้วยกันนะเนาะ หรือบางตำราก็อาจจะมากถึง เจ็ด สีเลยทีเดียว ซึ่งถึงแม้มันจะไม่ได้ให้พลังงาน แต่มันก็ให้ประโยชน์กับสุขภาพมนุษย์อย่างเราๆมากเลย ยิ่งถ้าเราได้รับไฟโตนิวเทรียนท์ที่หลากหลาย มันก็จะยิ่งเข้าไปช่วยทำงานร่วมกับโปรตีนทำให้เกิดประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูพืชสีต่างๆทั้ง ห้า สีกันเลยค่ะว่าในแต่ละสีเนี่ยมีไฟโตนิวเทรียนต์หลักๆเด่นๆอะไรบ้าง ลำดับแรกสีเขียว ซึ่งสีเขียวเนี่ยมีสารไอโซฟลาโวนที่ช่วยส่งเสริมสุขภาพเซลล์เป็นหลักด้วย สารไอโซฟลาโวนเนี่ยจัดอยู่ในกลุ่มของสารฟลาโวนอยด์ซึ่งเป็นไฟโตนิวเทรียนท์ที่พบมากในพืชประเภทถั่วเหลือง อันนี้ก็คือรวมไปถึงผลิตภัณฑ์อื่นๆที่ทำจากถั่วเหลืองด้วยนะคะ อย่างเช่นเต้าหู้ เต้าเจี้ยว ถั่วเน่านัตโตะที่เราชอบมากเลย เพื่อนๆไม่มีใครชอบเลยเนี่ย แล้วก็น้ำเต้าหู้เป็นต้นนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตาม แม้ไอโซฟลาโวนจะไม่ได้ถือเป็นสารอาหาร เพราะว่าไม่ได้มีผลในการเจริญเติบโตของร่างกาย แต่ไอโซฟลาโวนเนี่ยก็มีประโยชน์ในการลดปัญหาที่เกี่ยวกับอาการหลังหมดประจำเดือน แล้วก็อาจจะป้องกันการผิดปกติของร่างกาย หรือว่าการเกิดโรคต่างๆได้ด้วย อย่างเช่น โรคมะเร็งบางชนิด โรคหัวใจและหลอดเลือดค่ะ ลำดับต่อมานะคะ สีขาว สีขาวมีสารควอซิทินอยู่ ซึ่งอันนี้ก็จะช่วยส่งเสริมสุขภาพกระดูกเป็นหลักค่ะอ่ะ ส่วนในรายละเอียด ควอซิทินเนี่ยเป็นสารไฟโตนิวเทรียนท์ที่พบได้มากในผักผลไม้หลายชนิดอย่างเช่น แอปเปิลหรือว่าผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ ใบชาหัวหอม แล้วก็แปะก๊วยเป็นต้นค่ะ ควอซิทินเป็นสารในกลุ่มไบโอฟลาโวนอยด์ซึ่งมีประโยชน์หลักต่อร่างกายก็คือ การต้านอนุมูลอิสระ และการช่วยต้านการอักเสบค่ะ และนอกจากนี้ก็ยังช่วยลดความเสี่ยงในโรคอื่นๆได้ด้วยอย่างเช่น โรคคออักเสบรูมาตอยด์โรคภูมิแพ้ มะเร็งต่อมลูกหมาก ความดันโลหิตสูง คอเลสเตอรอลสูง รวมถึงโรคสมองเสื่อมโรคอัลไซเมอร์ด้วยค่ะ ลำดับที่สามก็คือสีส้ม อย่างที่ทุกคนรู้กันอยู่แล้วนะคะ สีส้มมีสารเบต้าแคโรทีน ซึ่งช่วยปกป้องเซลล์จากอนุมูลอิสระ ว่าแต่ได้ยินพูดกันแต่เบต้าแคโรทีน เบต้าแคโรทีน แล้วเบต้าแคโรทีนเนี่ยมันคืออะไร เบต้าแคโรทีนก็คือไฟโตนิวเทรียนท์ในกลุ่มแคโรทีนอยด์ ซึ่งเราเราแอบเรียกว่าแคโรทีนอยด์ แครอทนอยด์ ซึ่งเป็นสารตั้งต้นของวิตามิน เอ พบได้ในผักผลไม้สีส้ม สีเหลือง และก็สีเขียว อย่างเช่น ฟักทอง แครอท มะละกอ แคนตาลูป ผักบุ้ง ผักคะน้า แล้วก็ตำลึงเป็นต้นค่ะ ซึ่งผลไม้ในไทยที่มีเบต้าแคโรทีนสูงที่สุดก็คือ มะม่วงน้ำดอกไม้สุกค่ะ แต่ว่ากินระวังระวังหน่อยนะ เพราะว่าน้ำตาลมันก็สูงตามเหมือนกันค่ะประโยชน์ของเบต้าแคโรทีนต่อร่างกายอย่างที่ทุกคนรู้กันอยู่แล้วนะคะ ก็คือช่วยบำรุงดวงตา ช่วยชะลอความแก่ นอกจากนี้ก็ยังช่วยดูแลผิวพรรณเรา แล้วก็ช่วยกระตุ้นเซลล์ภูมิต้านทานในร่างกายให้ทำงานได้ดีขึ้นอีกด้วยค่ะ ลำดับที่สี่ สีแดง สีแดงมีสารไลโคปีนที่ช่วยเสริมสุขภาพหัวใจและหลอดเลือดเป็นหลักค่ะ ไลโคปีนนะคะ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระชนิดหนึ่งที่เป็นหน่วยย่อยของแคโรทีนอยด์ แครอทนอยด์ แครอทนอยด์ <laughs> สนุกอยู่คนเดียว พบในผักผลไม้สีแดง ซึ่งเป็นหนึ่งในไฟโตนิวเทรียนท์ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายมากๆเลย ผักที่มีไลโคปีนสูงสุดนะคะ ก็คือมะเขือเทศ โดยเฉพาะมะเขือเทศที่ผ่านการปรุงสุกผ่านความร้อนมาแล้วก็จะเจอไลโคปีนมากกว่ามะเขือเทศสดอีกด้วย นอกจากนี้ไลโคปีนก็ยังพบได้ในแตงโม ฝรั่งสีชมพู และมะละกอด้วยค่ะ จากการที่เขาศึกษากันเนี่ยเขาก็พบว่าประโยชน์ของไลโคปีนต่อสุขภาพเนี่ยมันมีมากมายเต็มไปหมดเลย อย่างเช่น ช่วยปกป้องผิวจากแสงแดด ป้องกันมะเร็งบางชนิด อย่างเช่นโรคมะเร็งต่อมลูกหมาก โรคมะเร็งปอด นอกจากนี้ก็ยังช่วยป้องกันโรคหลอดเลือดสมอง และก็หลอดเลือดหัวใจอีกด้วย ลำดับที่ห้า สีม่วง เออ อันนี้ไม่ค่อยได้ยินกันใช่ไหมล่ะ แล้วก็ไม่ค่อยได้กินด้วย สีม่วงมีสารแอนโทไซยานินที่ช่วยส่งเสริมระบบความจำเป็นหลักอยู่ค่ะ ส่วนรายละเอียดก็คือแอนโทไซยานินเนี่ยเป็นไฟโตนิวเทรียนท์ที่พบได้ในผักผลไม้สีแดงสีม่วงและน้ำเงิน เช่น ผลไม้กลุ่มองุ่น ทับทิม ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ ผักในกลุ่มกะหล่ำปลีสีม่วง หัวไชเท้าฝรั่งสีแดง และมันเทศสีม่วง แล้วก็นอกจากนี้ยังรวมไปถึงกลุ่มธัญพืชอย่างเช่น ข้าวก่ำ ข้าวสีนิล ข้าวโพดสีม่วงเป็นต้นค่ะ โดยจากที่เขาศึกษากันเนี่ยผลการศึกษาที่เกี่ยวข้องก็พบว่าแอนโทไซยานินมีประโยชน์ต่อร่างกายในด้านต่างๆเยอะเลย อย่างเช่นการต้านอนุมูลอิสระ ลดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็ง ลดการอักเสบในร่างกายโดยเฉพาะการอักเสบที่เกิดจากภาวะไขมันในเลือดสูง แล้วก็ยังช่วยบำรุงหัวใจแล้วก็ลดระดับน้ำตาลในเลือดได้อีกด้วย โห นี่แค่ห้าตัวนะ ยังมากมายพูดได้ไม่หมดขนาดนี้เลย จริงๆยังมีอีกคือแบบพูดยังไงก็ไม่หมด แต่ว่าตัวหนึ่งที่เราอยากจะพูดเสริมขึ้นมาเนี่ย ก็จะเป็นสิ่งที่คนฮือฮากันอยู่พักหนึ่งนะคะ นั่นก็คือ อี จี ซี จี เคยได้ยินไหมคะว่ากินชาเขียวลดไขมัน กินชาเขียวเยอะๆสุขภาพดี นั่นก็เพราะว่าในชาเขียวเนี่ยมีสาร อี จี ซี จี อยู่ ซึ่งเป็นสารประกอบจากพืชประเภทหนึ่งที่เรียกว่าคาเทซิน โดยเราสามารถพบคาเทซินได้ในพืชจำพวกประเภทชาเขียว ชาขาว ชาดำ ชาอูหลง ส่วนในผลไม้ก็สามารถพบได้ในแครนเบอรี่ สตรอเบอรี่ แบล็คเบอรี่ แล้วก็ยังมีในถั่วอีกด้วยอย่างเช่น พีแคน พิสตาชิโอ และเฮเซลนัทเป็นต้นค่ะ ซึ่งก็มีงานวิจัยหลายกลุ่มมากเลยที่เขาพยายามจะศึกษาถึงคุณสมบัติของ อี จี ซี จี ในการป้องกันและก็รักษาโรคนะคะ อย่างที่รู้กันเนาะมนุษย์เราไม่เคยหยุดการค้นหาศึกษานะคะ ซึ่งพวกเขาค้นพบว่า อี จี ซี จี เนี่ยช่วยในเรื่องการต้านอนุมูลอิสระ รวมไปถึงการต้านการอักเสบ ช่วยลดความดัน ลดคอเลสเตอรอล ลดการสะสมของไขมันในหลอดเลือด แล้วก็อีกทั้งยังช่วยเสริมสร้างการทำงานของระบบประสาท และป้องกันโรคทางสมองได้อีกด้วย นี่เองสาเหตุที่เขาบูมกันอยู่ช่วงนึงว่ากินชาเขียวลดความอ้วนได้ ถ้าเขากินชาเขียวด้วยการไปซื้อชาเขียวขวดในร้านสะดวกซื้อ เออ ก็คือจริงๆที่ที่มันจะช่วยเป็นประโยชน์ต่อร่างกายอ่ะมันไม่ได้หมายถึงชาเขียวที่อยู่ในขวดในร้านสะดวกซื้อไง ถ้ากินแบบนั้นแต่มันลดมะนาวลดน้ำผึ้งอะไรเอ่ย ลองดูฉลากโภชนาการข้างหลังนะคะ จะเห็นว่าก่อนที่เราจะสามารถลดไขมันได้เนี่ย เราน่าจะเป็นเบาหวานตายแทนก่อนนะคะ โห คลิปนี้ยาวมากเลย ยาวที่สุดที่เคยทำมาแล้วมั้ง แต่ว่าอัดแน่นไปด้วยความรู้เลย ซึ่งถ้าใครฟังฟังไปไปมามาแล้วงงนะคะ รับข้อมูลไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่ามันเป็นศัพท์ที่ค่อนข้างจะวิทยาศาสตร์ เราเองก็ยังอ่านถูกบ้างผิดบ้าง แต่ก็ยังอยากเก็บมาเล่า ฟังเอาสนุกกันนะคะ ส่วนถ้าใครจะไปหามากินเนี่ยก็อย่าลืมศึกษาดีๆนะคะ เรื่องขอบเขตข้อจำกัดของไฟโตนิวเทรียนท์เพิ่มเติมด้วย รวมถึงปริมาณการกินที่เหมาะสม แล้วก็สุขภาพร่างกายของเพื่อนๆในปัจจุบันด้วยว่ามันมีอะไรที่ต้องระวังบ้าง สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ